อันนี้ได้ปลามาแล้วนะคะ นี่ล้างก่อน
ตาเรื่อง โอ้ยแม่ตัวเองไม่เอาเริ่มปะ
อืมต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นใส่ตะกร้าล้างน่ะ
นี่
นี่สะอาดแล้ว
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
อ่านแล้วยังเออนู่น
เพียบ
ปลานู่นน่ะตะกร้าปลานี่ปลาผลไม้น่ะ
เดี๋ยวมันโดด
เดี๋ยวมันโดด
สะอาดแล้ว
นะ
ใส่ไปเลย
นี่ไม่มีอะไรตักน้ำใส่นะ น้ำนิดนึงใส่น้ำเยอะหรอก
เอาคู่นี่หว่า อ่ะ
นี่คือปลา เอาเทเทเทปลาซิวไว้นี่ที่ให้ไก่นี่
เดี๋ยวปลาช่อนมันจะโดด ปล่อยเลยไหม
อะไร
เนี่ยเข้าใส่โอ่ง
หนูล้างออกก่อน ออกมายัง ไม่ได้ล้างออกก่อน นี่เอาไอ้ออก
อืม ไม่เปิดเดี๋ยวก็ตาเจ็บค่ะ
ใส่น้ำเยอะ เนี่ยอะไรเจอตัวเธอเลย แต่เปตาเลยรุมรู้เกี่ยวมันรู้ แม่ก็เจ้าแต่ แต่โกนตัวไม่เนียง
อืมยังเจ็บขาก็ไม่ต้องไปแล้ว
รอถ่ายคลิปเลยนะคำเรียน
อืม
น่าเสียใจ ลูก
โอ้ ได้เยอะมาก รอบแรกนะคะเนี่ย
นี่สองกิโล เห็นป่ะ ยกยกยกสูง
อะไร
ใหญ่ไหม
โอเคป่ะ ไอ้ย
อืมระวังโดนมือนะ
ปลาหมอ ลงแล้ว เดี๋ยวจับกันมันหน่อย
นี่เสียใจนี่เลยมันตายแล้ว
ยัง
เดี๋ยวมัดนี่ก่อน
เดี๋ยวไปให้พ่อมา
มัดนี่นี่นี่มัดนี่เสือกนี่แต่มันนั้นไม่อยู่ด้วยนี่อันนี้มันได้ใส่ไฟให้เรียบร้อยก่อน แต่ไม่รู้จะทำมาโลกตามันไม่ดีเนาะ
ตาย
ตายก็เดี๋ยวตาเก็บเองตาไม่ตายลง ไม่ได้หรอก
เก็บไว้ก่อน
ยางแตก แต่แต่แต่คืน นี่มันคืนมาถึงนี่นายเลย
ปลาอะไร
ปลาช่อนโอ้ปลาคือปลาดุก ตาจับได้หลายตัวเมื่อคืน นกยางโยนมา
มันตายแล้วเหรอ
เออสนอมเตอร์
อืม ตัวใหญ่นี่ไหนดูสิ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ได้เยอะอยู่นะนี่ <laughs>
ตัวใหญ่
โอ้ใหญ่จริง ใหญ่มากด้วยนะโอ้ <laughs> ได้ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> เก็บ จับกันตรงนี้นะคะ โอ้ <laughs> ตัวใหญ่ เอาวัยรุ่นวัวมันไปช่วยจับปลาแล้วนะ <laughs>